ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมัน
ขอบคุณนะครับนี่ หาย เรียกนี่เดี๋ยว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยน่ารักแสนรู้อ่ะ
ช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือ
เดี๋ยวเราพาเขาไปอาบน้ำได้ไหมครับพาเขาไปอาบน้ำกันไหมนุชเอาป่ะ เดี๋ยวไปถูตัวอาบน้ำให้สดชื่นอาจจะขี่หลังนี้กัน
นี่คือช้างอีกตัวหนึ่งครับ
ตัวไหนครับช้างตัวไหนครับ
เราไปตัวไหนอะคะ
โอ้ ย ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาว
จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา
มีหูมีตาหางยาว
มีหูมีตาหางยาว รู้จักเพลงนี้เปล่า
กริ้ว
เนี่ยนะคนไม่อาบน้ำมาต้องมาอาบน้ำกับช้าง
When the sun goes down, we turn up the city lights.
เปียกปอนกันทั้งคุณพ่อและคุณลูก คุณแม่ว่าเตรียมลงแพกันดีกว่าค่ะ